บทสรุปของเมื่อวานนี้นะครับในการดำเนินคดีกับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่จัดกิจกรรมทั้งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และก็ท้องสนามหลวง เมื่อวันเสาร์และก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มใช้ภาษาว่า รุมกินโต๊ะยังได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือไล่เรียงตั้งแต่ช่วงสายๆยันเที่ยงเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางตัวแทนของกรมศิลปากรที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ที่สน.ชนะสงครามตามพรบโบราณสถานตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นมาตราสามสิบสองนะครับแต่ต่อมาเปลี่ยนนะฮะบอกว่าไม่ใช่มาตราสามสิบสองเป็นมาตราสิบนะฮะคือมาตราสามสิบสองเป็นเรื่องของการทำลายทำลายโบราณสถานแต่มาตราสิบเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับโทษจำคุกกับโทษปรับเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือสามปีกับ สามแสน ไม่เกินนะฮะอันนั้นเป็นช็อตแรกของ ของกรมศิลปากรคุณศรีสุวรรณก็ไปยื่นหนังสือที่กรมศิลปากรนะครับเรียกร้องดำเนินคดีกับแกนนำสิบเก้าคนเห็นไหมฮะมีทั้งฝ่ายรัฐก็คือ กรมศิลปากรฝั่งของประชาชนก็คือคุณศรีสุวรรณ ถัดจากนั้นตำรวจกับกทมมีการแถลงข่าวร่วมกันนะฮะ แถลงข่าวร่วมกันก็คือเอาฝั่งตำรวจก่อนบอกว่าก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือหนึ่งกลุ่มที่ปราศัย ไม่เหมาะสมซึ่งในที่นี้จะหมายถึงกรณีการพาดพิงสถาบันหรือไม่ก็จะมีแกนนำประมาณสิบคนที่จะถูกดำเนินคดี นะครับก็จะมีแกนนำประมาณ สามถึงสี่ คน สามถึงสี่ คนที่จะถูกดำเนินคดีในกรณีของการปราศัยไม่เหมาะสมส่วนอีกสิบกว่าคนจะเป็นเรื่องของพระบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะ เห็นไหมฮะตำรวจก็แบ่งออกเป็นเรื่องของคำพูดการปราศัยและก็การชุมนุมโดยไม่ได้ขออนุญาตนะฮะ แต่ที่ผมบอกไปว่าเป็นตำรวจกับกทมแถลงข่าวร่วมกันอันนี้แหละไฮไลท์ที่ผมพาดหัวข่าวนะครับก็คือ พลตำรวจโทโสพลซึ่งเป็นรองผู้ว่ากทมเลยนะฮะบอกว่า สำหรับกทมจะไปตรวจสอบความเสียหาย ความเสียหายมีอะไรบ้างกทมบอกว่ามีแผงรั้วเหล็กสีเขียวเจ็ดแผง ที่ถูกผลักที่ถูกดันที่ถูกรื้อถอน สองก็คือเป็นดอกกุญแจเป็นกุญแจเก้าสิบสองอัน ที่เอาไว้ผูกร้อยไปตามรั้วต่างๆอันนี้ก็ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็พูดถึงการเจาะพื้นปูนพื้นซีเมนต์ขนาดความกว้างยาวหนึ่งฟุต กว้างหนึ่งฟุตยาวหนึ่งฟุตแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวต้องไปดูสนามหญ้าด้วย นะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูสนามหญ้าต้องไปดูต้นไม้ ในพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ย ว่าได้รับความเสียหายขนาดไหนอย่างไรแต่เบื้องต้นก็เกริ่นเอาไว้นะครับว่าก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่ไม่ได้มากอะไรไม่ได้มากอะไร คือถ้ามันไม่ได้มากอะไรเนี่ยจริงๆกทมเองก็ไม่พูดก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้ว คนเขาไปชุมนุมยืนนั่งบนสนามหญ้าเนี่ย หญ้ามันก็อาจจะแฟบลงมันก็อาจจะบี้ลงหน่อยแต่มันไม่ตายอยู่แล้ว นะครับเขาไม่ได้ไปนั่งชุมนุมไปนั่ง ถกไปนั่งถอนหญ้า เขาไม่ได้ว่างขนาดนั้นเขาไปนั่งแล้วเขาก็ฟังการปราศัยหรือว่าไปยืนทำกิจกรรมแต่วันนี้พลตำรวจโทโสพลบอกว่าต้องไปดูนะต้นไม้ที่สนามหลวงเป็นยังไง ต้องไปดูนะหญ้าที่สนามหลวงเป็นยังไงคือแม้จะออกตัวว่ามันเป็นความเสียหายไม่ได้เยอะอะไรแต่จริงๆหลีกเลี่ยงที่จะพูดก็ได้แต่การที่พูดหมดแบบนี้อย่างที่ผมบอกไง คือการรุมกินโต๊ะ ก็ไล่ตั้งแต่กรมศิลป์ไล่ตั้งแต่คุณศรีสุวรรณมากทม กับตำรวจเนี่ยแถลงข่าวร่วมกันก็ตามที่ผมบอกเท่านั้นไม่พอนะครับพอตกบ่ายก็เป็น นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์อดีตแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีอันนี้ถ้าคนที่ติดตามการเมืองมาระดับอย่างน้อยๆสิบปีเนี่ยนะฮะก็จะรู้จักแกดีนะฮะเป็นแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสามคนนะฮะก็คือรุ้งปนัสยาเพนกวินแล้วก็อานนท์ ข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะฮะ คือก็มีผู้สื่อข่าวถามคุณหมอตุลว่า เอ ก่อนหน้านี้นายกเคยออกมาบอกกันนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสรับสั่งไม่อยากให้ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยหมอตุลก็อธิบายแบบนี้นะครับว่า พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านคือไม่ใช้ในการกลั่นแกล้งใครนะ ไม่ใช้ในการกลั่นแกล้งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หมอตุลมาในครั้งนี้ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง เพราะรับไม่ได้เพราะทนไม่ไหวจริงๆจึงต้อง มาแจ้งความดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าภาษารุมกินโต๊ะ ก็คือไล่ตั้งแต่คุณศรีสุวรรณกรมศิลป์กทม ตำรวจหรือคุณหมอตุล มากันเป็นแผงเลยนะครับ ทั้ง กรมศิลป์ทั้งคุณศรีสุวรรณทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองอย่างกทม และกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างคุณหมอตุล นะฮะคือพูดถึงคุณหมอตุลเนี่ยนะฮะผมก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ หลายๆคนที่มาอยู่ในยุคหลังๆแล้วก็ติดตามข่าวการเมืองเนี่ยนะครับ ก็ไปคิดถึงคำว่าสลิ่มเนี่ยนะฮะ นั่นแหละสลิ่มกับหลากสีเนี่ยนะมันเป็นการดัดแปลงคำพูดคำจา มาตั้งแต่สมัยม็อบหลากสีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยของเราก็จะมีแต่สีเหลืองก็จะมีแต่สีแดงคุณหมอตุลก็อยากจะสร้างกิมมิคว่าเป็นหลากสี ว่าเฮ้ย หลากสีก็คือความหลากหลาย อย่าแบ่งกันเลยสีเหลืองสีแดงอะไรแบบนั้นแล้วต่อมาก็ถูกนำไปล้อว่าหลากสีก็เหมือนสลิ่มอะไรแบบเนี้ยเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าจำกันได้ เอ่อไม่ว่ามวลชนฝั่งไหนล่ะครับก็จะถูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับตั้งฉายาในทางที่ฟังไม่ได้อะ อย่างคนเสื้อแดงแบบเนี้ยก็จะถูกเรียกว่าควายแดง จนมาถึงเอ่อ เอ่อม็อบหลากสีก็เรียกว่าม็อบสลิ่มนะครับ นะ หรือกรณีของ พรรคอนาคตใหม่ก็ถูกเรียกว่าเป็นส้มหวานเป็นต่อมาคนอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกเรียกว่าชังชาติ อีกฝั่งหนึ่งก็ถูกเรียกว่าสลิมเป็นหัวโบราณอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปว่ากันมาอันนี้ฉายภาพให้เห็นเฉยๆว่า เขาว่าแกนนำเสื้อหลากสีแล้ววันนี้เนี่ยหมอตุลกลับมาพร้อมกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เป็นคนแรกเลยมั้งครับหลังจากที่ไม่มีการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่หมอตุลใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ที่ สน.ชนะสงครามทีนี้ทางฝั่งแกนนำล่ะฝั่งแกนนำที่ถูกรุมกินโต๊ะเนี่ยเขาแก้เกมอย่างไรแน่นอนครับหมุดของเขาโดนเอาออกไปแล้วเนี่ยเพนกวินครับก็อัปโหลดไฟล์ต้นฉบับของหมุดนี่แหละ บนเพจหรือว่า Facebook ของตนเองแล้วก็ประกาศเลยนะครับว่าทุกคนสามารถดาวน์โหลด เอาไปใช้ได้เลย ซึ่งพอเพนกวินประกาศออกมาสักประมาณตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็เริ่มมีคนโพสต์ละว่าได้นำเอาไฟล์ต้นฉบับเนี่ยไปปริ้น บางคนก็เอาไปปริ้นเป็นสติกเกอร์ ก็จะเอาไปติดกับรถทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ต่างๆบางคนอาจจะเล่นใหญ่กว่านั้นจะเอาไปทำเป็นโปสเตอร์เลยหรือบางคนเล่นใหญ่สุดๆเอาไปทำเป็นฝาทองเหลืองเนี่ยเหมือนกับของแกนนำเนี่ยนะครับจะเอาไปติดที่ฝาบ้านจะเอาไปติดที่หน้าบ้านจะเอาไปติดในพื้นที่ดินของตนเอง แล้วก็มีรายงานข่าวซะด้วยซ้ำไปว่าจะเกิดการรณรงค์ให้นำไปติดกระจายให้ทั่วทั้งให้ทั่วทั้งประเทศเป็นการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ตอบโต้กรณีที่ ถูกถอนหมุด ที่ท้องสนามหลวง ส่วนสัปดาห์นี้ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าจะเป็นไฮไลท์ของสภา เป็นไฮไลท์ของสภาวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับกลุ่มไอรอเนี่ยที่เขารวบรวมรายชื่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนเป็นแสนรายชื่อจะเดินทางไปยื่นโดยการเดินขบวนจากสายไฟฟ้าเตาปูนเนี่ยนะฮะไปที่สภาเกียรติกายเนี่ยตอนบ่ายโมงวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของไทยภักดี แล้วก็วัน ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นคิวของกลุ่มประชาชนนิสิตนักศึกษาจะไปจับตาจะไปกดดันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยสถานการณ์ทางการเมืองเรียกว่ายังเข้มข้นและร้อนอย่างต่อเนื่อง หลายฝ่ายเป็นกังวลหลายฝ่ายจับตามองว่าทั้งหมดทั้งมวลจะถูกหล่อหลอมและถูกโหมโรงเพื่อ ปั้นนะต้องใช้คำว่าปั้นนะปั้นไปสู่เดือนตุลาซึ่งอาจจะเป็นเดือนตุลาที่สามารถใช้คำว่าตุลาประจันบานก็ได้นะครับ